น่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเนาะน่ารักน่ารัก ชื่อว่าน้อง
อย่าเขินดิ
อยาก
อืม ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะฮะ
พี่ถ่ายไหมถ่ายไหม
เอาถ่ายนะฮะครับบอกเลยว่าน่ารักใช่ไหมนะฮะเอลิสนี่เหมือนกับเคยมาเจาะสะดือกับพี่เมื่อ7 ปีที่แล้วอะ
ใช่
นะฮะใช่ไหมตรงนี้นะฮะ
ใช่20ค่ะ
20 ปีเท่านั้นเองโอ้ยังเด็กอยู่เลยยังใสยังสวยอยู่เลยเนาะวันนี้นะฮะเธอมีเจาะแปลกๆให้เราได้เห็นกันเจาะตรงไหนฮะนี่ครับนะฮะเรามาดูครับนะตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าตรงหน้าท้องนี่แหละแต่ว่าข้างๆสะโพกใช่ไหมเคยเจาะมาแล้วครั้งหนึ่งฮะฝั่งนี้นะฮะมาดูกันว่าเธอจะเจ็บมากน้อยแค่ไหน
หนูกรี๊ดเลย
หรือกรี๊ดขนาดไหนนะ <laughs> เป็นคนจังหวัดไหนฮะหน้าตาแบบเนี้ย
หนูกลัว หนูกลัว
เป็นคนจังหวัดไหนหน้าตาแบบเนี้ย
คนกรุงเทพค่ะ
มีแฟนหรือยังสวยแบบเนี้ย
ไม่มีค่ะ
โอ้เหรอเขียนบอกขี้เมาด้วย
ขี้เมาใช่หลังเลิกเรียนกินเหล้าทุกวันเลย
เหรออ๋อนี่ยังเรียนอยู่เหรอเนี่ย
หนูเรียนมหาวิทยาลัยนานาชาติเซล
อ๋อเหรอไม่ยัง
พร้อมแล้ว
โอเคฮะตามน้องเอลิสมาครับได้
พี่เดี๋ยว
นี่ จะบอกว่าคิวมากนะ เจ็บแล้ว ดูสวย ไม่ได้มาตรฐานนะลูก สวยสวยเวอร์ครับนะฮะอ้าวนะฮะถ้าใครไม่เคยเห็นก็มาดูนะอันนี้เขาทำให้ดูแล้วนะครับนะฮะการเจาะนี่มีหลายรูปแบบครับนะฮะเราให้ต่ออย่างเงี้ยมันชัวร์นะฮะมันกรอบเลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะแค่อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกแล้วก็กินยาแก้อักเสบให้ด้วยเนาะแค่นั้นเองแล้วก็ทายาเป็นไงถูกใจไหม
ใจมาก
ไม่กรี๊ดนะ
ไม่กรี๊ด
เยี่ยมมาก
ไม่กรี๊ดแต่หนูกัดกดคอพี่ไปอย่างเงี้ยจิกลงไปอย่างนี้เลย
โอเค เนี่ยสุดยอดจริงถ้าสุดยอดอย่างนี้ฮะยิ้มหวานบ๊ายบาย โอเคครับ